อ๋อแมสติดรู้แล้วต้องทำยังไงทุบทิ้งแม่งเลยนี่ ได้แมสแล้ว
มึงงงเหี้ยอะไร ดูกู กูจับดึงออก นี่ได้แล้วเมตร ใส่แบบนี้ นี่ ได้แล้วเมตร
โอ้จับไม่แก้วน้ำไม่ถนัดเลยนี่ทำแบบนี้สิ มันจะจับถนัดมากเลยใส่โค้กลงไป แค่นี้ก็กินได้แล้ว
เป็นเหี้ยอะไร นี่ เอาน้ำเทใส่ นะ อืม อือฮึ มือ จับ มือ จับ กิน ดูอีกครั้ง มือ จับ
ปอกเปลือกกล้วยไม่ได้เลยเราต้องหั่นแบบนี้นะคะ วิธีหั่นเปลือกกล้วยที่ถูกต้อง แบบนี้ระวังมือด้วยนะคะ แบบนี้ นี่ แค่นี้เราก็ได้กล้วยแล้วนะคะ
มึงเป็นอะไร ดู บอกแบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ นี่ ดู สวยกว่ามึงด้วยซ้ำ นี่ กล้วย
วิธีมัดถุงนะคะ ตัดแบบนี้ มัดแบบนี้นะคะ นี่
นี่ ขนมปัง นี่ ถุงมัดแบบนี้ เขามัดกันแบบนี้ กันอากาศเข้า นี่
หิวจังเลยอ่ะนี่ ไม่มีตักไม่ได้ มีแต่ส้อม นี่ เอาสกอตเทปมาพันแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้ แล้วเราก็จะตักได้แล้วล่ะค่ะ
มึง นี่ ส้อมตักไม่ได้ใช่ไหม อืม แล้วนี่ มึงหยิบช้อนมา ตักกิน นี่ เอาออกแบบนี้ทุบทิ้งเลย นี่ ได้แล้วที่รัก เอาไป โอ้ ไอ้เชี่ยนี่ทำอะไรวะเนี่ย ดู นี่ ดึงออก นี่
วิธีกินกีวีที่ถูกต้องทำแบบนี้แล้วก็กินเลย
กูจะโง่เป็นเพื่อนมึงเอง ถามแม่ง ถ่ายเสื้อแม่งเลย
โอ้ยตัวนี้เอาบัตรออกไม่ได้นะคะ นี่โคตรเฮงซวยเลย อย่าลืมไปแก้นะคะ
เอ้า ดีเหี้ยดิ นี่ห้านิ้ว สองนิ้ว นี่ แบบนี้ หนีบดึง หนีบดึง
เย้ขนมมาแล้วขโมยกินชิ้นหนึ่งแล้วกัน
ผมกูจะได้กินละอาจจะ ทำไมมันมีแค่ชิ้นเดียววะ อืม คลิปในเยียนั่นแน่ๆเลย อืม
ล้างจานแบบนี้ผิดนะครับ นี่วิธีที่ถูกคือทุบทิ้งแม่งเลย
มึง ตามกูมานี่ นี่ ไปที่ห้องครัว ดีอีทอันยำยาล้างจาน ถูแบบนี้ นี่ แล้วก็ล้างน้ำ นี่ เนี่ยสะอาด โอ้ สวยดี สวยมากเลย สวยแบบสวยจริงๆ สวยมาก โอ้ เหี้ย
อ๋อโกนหนวดนะแบบนี้ นี่ค่อยๆ
กูจะโง่เป็นเพื่อนมึงเองเพื่อน กูจะโง่เป็นเพื่อน
หม้อแบบนี้คุณใส่ไม่ได้ คุณก็พลิกมาแล้วดึงเอามาใส่อีกด้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะ นี่หม้อแบบนี้ มึงก็คว่ำแบบนี้ ได้
อยากกินน้ำจังเลยน้ำแบบนี้ใส่ไม่ได้หกทำแบบนี้อ๋อพลิกแบบนี้แล้วก็เอาสกอตเทปมาทำแบบนี้นะ แบบนี้แล้วเราก็จะได้น้ำมากินละ
เดี๋ยว นี่ มึงดูกู จับ พลิก ได้แล้ว ใส่น้ำ กูก็เห็นว่าเมื่อกี้มึงก็พลิกได้นี่ นี่ ได้แล้ว เห็นไหม นี่น้ำ ใส่แบบนี้นะคะ มันก็จะไม่หล่นมารบกวนแล้วค่ะแว่นเนี่ย เดี๋ยวนะ มึงก็ถอดแบบนี้ อืม โอ้เอาออกไม่ได้เลย นี่ทำแบบนี้นะ ร้อยแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ม้วนแล้วเราก็ทุบแม่งเลย มึงดูกูนะ ทำแบบนี้ดึงไม่ได้ใช่ไหม มึงก็ดึงออกแบบนี้ดิ มึงควายหรือเปล่าเนี่ย